วันนี้เราจะมาสอนการกินฝักบัวให้อร่อย อันดับแรกเราก็ต้องแกะมาประเมิน ว่านี่แก่ไหม ดูก่อน ดูก่อน ดูคร่าวๆว่าแก่แน่นอน แก่แน่นอน เราก็แกะเนื้อข้างใน แกะเนื้อข้างในออก แกะออก แกะออก นี่ ข้างใน คราวนี้เราก็แกะดูข้างในว่ามีอะไรอีก ข้างในก็จะมีแกนของมัน แกนของฝักบัว เราก็แกะออกเราไม่กิน เพราะมันขม ถ้าอ่อนเนี่ยไม่ต้องแกะ แกะออกนะ แกะออกแล้วเราก็ใส่ปากได้เลย ใช้ได้ ไม่ขม ห้ามใช้ฟันกัด ถ้าใช้ฟันกัดแล้วจะไม่อร่อย ต้องใช้มือเท่านั้น จบการรีวิวการกินฝักบัวที่อร่อย เราต้องแกะไส้ข้างในทิ้ง แล้วเราก็กินได้เลย